ทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวกันแดดที่บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับเรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือกันแดด The Total Solution นั่นเองนะคะ ตัวนี้เขามี SPF 50 เป็นตัวปกป้องผิวจากแสง UV ได้ดีมากๆเลย สามารถปกป้องได้ทั้ง UVA UVB เลยนะคะ เนื้อครีมเขาบางเบามากนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ เป็นตัวช่วยปกปิดริ้วรอย รอยสิว รอยดำ รอยแดง และช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอเรียบเนียนด้วยนะคะ เนื้อครีมเขานะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลย และตัวนี้นะคะยังสามารถแยกแยะรังสีที่เป็นอันตรายไม่ให้ลงสู่ชั้นผิวนะคะ แต่สามารถผลัดแสงสีที่เป็นประโยชน์นะคะ ให้เข้าสู่ผิวเราแทนนั่นเองนะคะ เป็นไอเทมโปรดนะคะที่ทุกคนต้องมีเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยนะคะ